โค้ชนิตยามาชวนทำอาหารคลีนด้วยธัญพืชหลากหลายนะคะ เราก็ใช้ธัญพืชหลายสีสันที่เราต้องต้มสุกให้เรียบร้อยนะคะ ประโยชน์ของธัญพืชแต่ละสีก็แตกต่างกันนะคะ ประโยชน์ของธัญพืชคือลูกเดือยนี่นะคะ จะช่วยบำรุงไตของเรานะคะ แล้วก็ตัวถั่วดำนะคะ ถั่วดำจะขับสารพิษในลำไส้ของเรานะคะ แล้วก็ตัวถั่วเขียว ถั่วเขียวจะลดคอเลสเตอรอลนะคะ แล้วก็ตัวข้าวโพดนี้ก็จะช่วยปกป้องผิวของเรานะคะ เราก็จะใช้กล้วยหอม กล้วยหอมนี่เราจะเลือกห่ามๆนะคะ ไม่เลือกสุกมากเกินไป เพราะมันจะหวานนะคะ แล้วเราก็จะหั่นเป็นแบบนี้นะ อาหารนี้เป็นอาหารเช้าของโค้ชนิตยาจะทำให้เรามีทั้งกากใยอาหารและมีไฟเบอร์นะคะ แล้วก็ชะลอการเกิดโรค แล้วก็ ทำให้ เราทานแบบนี้นะ เราจะไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอล แล้วก็ทำให้เราอะชะลอวัยป้องกันโรคทั้งหลายเลยนะคะถ้าทานอย่างนี้ได้ทุกวันนะมันอิ่ม แล้วก็สลับเมนูอันนู้นอันนี้ก็ได้นะคะ ผงกล้วยดิบนี่คือมีประโยชน์มากนะคะ จะช่วยลดน้ำตาลในกระแสเลือด แล้วก็ลดไขมันนะคะ ลองทำทานกันดูนะคะ